สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปสำหรับคลิปนี้กลับมานั่งจกแล้วก็จมกันต่อนะคะ ก็ตอนนี้ได้เครือมาใหม่แล้วนะคะ ก็จะเป็นสีเรียกว่าสีฟ้าอ่อนๆนะคะ ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มลายได้นิดเดียว ก็จกไปแล้วก็จมกันไปว่าด้วยหัวข้อวันนี้เราจะคุยกันไปด้วยจกผ้าไปด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นก็อยากจะบอกว่าสาวดอยในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่ง สาวดอยภูมิใจ และก็ดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เกิดมาในพื้นแผ่นดินไทยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมุมไหนของอยู่อย่างมีความสุขตามวิถีชีวิตบ้านๆในแบบของแต่ละคน คนไหนจะอยู่โซนไหนจะทำงานอะไร สาวดอยเชื่อว่าคนไทยทุกคนและคนต่างถิ่นทุกคนที่เขาได้มาใช้แรงงานทำงานในเมืองไทยที่ได้มาสัมผัสสัมพันธ์กับการเป็นอยู่ของประเทศไทย แล้วเขาก็ได้สัมผัสกับคนไทย เขารู้ว่าคนไทยส่วนมากนั้นมีจิตใจเป็นอย่างไรนะคะสำหรับสาวดอยว่าคนไทยเราส่วนใหญ่ มีจิตเมตตา มีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แล้วเราก็ไม่ได้จะมีความแบบไม่ได้เหมารวมนะคะ เราจะแยกแยะเป็นอยู่ เราแยกแยะเป็นบุคลากรบุคคลบุคคลไป ไม่ว่าคนที่เข้ามาในบ้านเมืองของเราจะมาจากท้องถิ่นไหนที่ไหน เขาจะมาจากดินแดนไหน แล้วดินแดนของเขานั้น หลายหมู่เหล่าเป็นอย่างไร เราก็จะแยกแยะ เราจะเอาบุคคลที่เข้ามาในประเทศของเราแล้วเขามีปฏิสัมพันธ์อย่างไรกับเรา เราจะเอาแค่ตรงนั้นสำหรับสาวดอยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนพี่น้องร่วมโลกของเราทุกคน โอเคนะคะ ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นไทย ฉันรักประเทศไทย ใครไม่รักประเทศไทยของฉัน แต่ฉันรักของฉันนะคะ <laughs> คนไทยใจดี เนาะ มาจกผ้ากันต่อ มาค่ะ ตอนนี้ก็กลับมานั่งจกผ้ากันต่อนะคะ จกกันไปจมกันไปสไตล์สาวดอยนะคะ การทอผ้าลายผ้าของล้านนาเหนือของประเทศไทยนะคะ ลายผ้านี้เราต้องกราบขอบพระคุณ แม่ครูดารารัศมีเทวีหรือพระนางเจ้าดารารัศมีเทวีนะคะ หนึ่งในพระนางของในรัชกาลหนึ่งของประเทศไทยเรานะคะ ที่ท่านได้คิดค้นบุกเบิกงานลายผ้านี้เอาไว้ให้ลูกหลานล้านนาไทยของเราได้สืบทอดต่อกันมา จนกลายเป็นอาชีพได้ในปัจจุบัน แล้วก็รับสืบสานต่อกันไปเป็นรุ่นรุ่น นี่ไงคะ สาวดอยถึงได้บอกว่าภูมิใจที่ได้เกิดในพื้นแผ่นดินไทยนะคะ พระเจ้าอยู่หัวของไทยเรา ตั้งแต่รัชกาลต้นๆจนถึงปัจจุบัน ท่านไม่เคยทอดทิ้งประชาชนนะคะ ท่านก็ดูแลประชาชนชาวไทยมาอย่างดี เท่าที่จะดีได้แล้วเนาะ ก็ทีนี้ก็ต้องว่ากันด้วยบุคลากรภายในบ้านของเรา แน่นอนว่าบางคนก็อาจจะมีทั้งมีวิถีชีวิตที่ดีมาก ดีกลาง ดีน้อย หรือบางคนก็อาจจะไม่ดี ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องกลับมาดูด้วยว่า ที่ไม่ดีเป็นเพราะตัวเราเองหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าจะไปโทษแต่การปกครองแบบนั้นแบบนี้อะไรประมาณนี้เนาะสำหรับสาวดอย สาวดอยคิดแบบนี้นะ แต่สาวดอยเดินอยู่ในหลักของพ่อหลวงร9นะคะ เศรษฐกิจพอเพียงอยู่อย่างพอเพียงนะคะ นกน้อยทำรังแต่พอตัว ถ้าเราโลภมาก เห็นช้างขี้แล้วก็อยากจะขี้ตามช้าง มันก็จะเหนื่อยจะหนักหน่อย เพราะตัวเรามันไม่เท่าช้าง พลังของเราก็ไม่เท่าช้าง อันที่จริงพลังของเราไม่เท่าช้าง แต่อยากจะทำอะไรที่เหมือนช้างเขาทำมันก็จะเหนื่อยหน่อย แต่คนที่ทำได้ก็ดี เราก็ยินดีด้วย แต่สำหรับสาวดอย สาวดอยขี้ตามช้างไม่ไหว เพราะว่าสาวดอยไม่มีแรงเท่าช้างนะคะ สาวดอยก็เลยอยู่แบบนกน้อยทำรังแต่พอตัวกินพออิ่มนะคะ มีน้อยก็กินน้อย ค่อยๆสะสมเก็บเล็กผสมน้อยเอา ในส่วนของการดำรงชีวิตที่สัมผัสสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านหรือในครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็อยู่กันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย นี่คือลูกหลานไทยบรรพบุรุษของไทยเรานะคะ เขาก็จะปลูกฝังจิตสำนึกของคนไทยมาแบบนี้ ส่วนใคร ที่เขา มอง ระบบการ ปกครองหรืออะไรใดๆภายในบ้านของเราเป็นอย่างไรช่างหัวเขาเถอะเนาะเขาไม่ได้มาอยู่กับเรา อันที่จริง ถ้ามนุษย์เรารู้จักเคารพสิทธิกันและกัน มนุษย์เรานี้จะอยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้ได้อย่างสันติมากขึ้นนะคะ เอาแบบว่าบ้านใครก็บ้านมัน บ้านเขาก็ของเขา บ้านเราก็ของเรา เราก็ไม่ต้องไปก้าวก่ายก้าวล่วงกันและกันแบบนี้ มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะสำหรับสาวดอยว่า แต่ก็นั่นแหละ เพราะว่าเราห้ามใครเขาไม่ได้ แต่เราห้ามตัวเองได้เนาะ อย่างทุกวันนี้ไม่ว่าใครเขาจะมาว่ามาด่า ประเทศไทยของเราอย่างไร จะมาบูลลี่คนไทยอย่างไร กรรมของมันเนาะกรรมของมันโลด ให้เขานั่งโชว์ความต่ำตมในจิตในใจของเขาออกมาให้ชาวโลกได้เห็นเยอะๆ เราเองก็ไม่จำเป็นต้องไปโต้ตอบต่อปากต่อคำกับเขาเยอะ บางทีนานๆอาจจะโอ้ยไม่ไหวนะ ขอสักนิดนึงอะไรก็นานๆที แต่ถ้าไปนั่งต่อปากต่อคำ อย่างยืดเยื้ออะไรแบบนี้ มันก็เหนื่อยเราเอง แล้วก็จะเข้าทางเขาด้วยนะ เขาอยากให้เราไปโต้ตอบอยู่แล้ว มันจะเข้าทางแบบส่งเสริมความขัดแย้งเนาะ เหมือนกับว่านั่นไงนั่นไงอะไรเนี่ย เขาไอ้นี่มาแล้วอย่างนั้นนี้เพราะว่ามันเคยเห็นมาแล้วประมาณนี้เนาะ พวกแบบยุแยงตะแคงรั่วนะมันมีเยอะ เราก็ต้อง ตั้งสติตามตรงนี้ให้ทันหน่อย เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงกล ใครอยากจะห้องห้องอะไรใส่ประเทศไทยก็ปล่อยเขาห้องห้องไปเนาะ แต่คนไทยเรารู้ดีต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวเมืองไทยและมาทำงานในเมืองไทยที่ได้สัมผัสสัมพันธ์กับคนไทย เขารู้ดีว่าประเทศไทยของเราเป็นอย่างไรเนาะ สำหรับ สาวดอยในฐานะประชาชนคนไทยสาวดอยนี่ภูมิใจ ภูมิใจที่ได้เกิดในเมืองไทยนะคะ โอ้โหเป็นบุญใหญ่บุญหลวงนะ เราได้เกิดในแผ่นดินธรรมแล้วก็แผ่นดินทองนะคะ แผ่นดินไทยนี้เนาะ เมืองไทยคนไทยเรานี้เนาะเมืองไทยเรานี้แสนดีหนักหนาเนาะในน้ำมีปลาในนาก็มีข้าวเนาะ ทำมาหากินบนแผ่นดินของเรา ปลูกเรือนสร้างเหย้าอยู่ร่วมกันไป เราอยู่เป็นสุขสนุกสนานเราสร้างถิ่นฐานไว้จนยิ่งใหญ่ เมืองไทยเรานี้แสนดีกระไร เรารักเมืองไทยยิ่งชีพเราเอ่ย มีใครยังจำเพลงนี้ได้หรือเปล่านะ เอากลับมาไปหากลับมาลงคลิปกันหน่อยเพลงนี้ <laughs> สาวดอยจำได้ว่าเพลงนี้ตั้งแต่สมัยอยู่ป.1 ป.2 เนาะตอนนั้นนี่ เคยฟังผิวเผินจากวิทยุเนาะตอนนั้นมันเทคโนโลยีมันยังไม่เจริญแบบนี้ ฟังนานๆที่เขาเปิดในวิทยุทีหนึ่ง แล้วก็มันจะอยู่ในหนังสือเนาะในหนังสือเรียนจะมีเพลงตรงนี้เยอะเนี่ยลูกหลานไทยเขาปลูกฝังให้ ชาวไทยเรา มีจิตสำนึกรักบ้านเกิดแล้วก็มีจิตสำนึกกตัญญูรู้คุณชาติรู้คุณแผ่นดินรู้คุณผู้ที่อุปการะคุณเรามานะคะ เมืองไทยเรานี้เราก็อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขกันมาเรื่อยๆในระดับหนึ่งมันอาจจะไม่ 100% ไปเสียทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งมันเป็นธรรมดา แล้วมันก็อาจจะมีบ้างที่ว่าติดติดขัดขัดซึ่งมันก็เป็นธรรมดาเพราะมันไม่มีอะไรเที่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับสาวดอยสาวดอยภูมิใจที่ได้เกิดบนผืนแผ่นดินไทย ภูมิใจที่ได้อยู่ภายใต้ ระบบการปกครองของพ่อหลวงไทยเรานะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณ ทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมเข้ามาชมคลิปของสาวดอยสตอรี่นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปเด้อ